สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมพี่ๆทุกท่านนะครับ ที่มารับชมกันในวันนี้นะครับผมทั้งใหม่และเก่าเลยนะครับผมวันนี้ก็พบกันในทุกๆวันนะครับกับช่อง Mart Lopburi ตามหาพระบ้านยังไงก็ขอฝากกันด้วยนะครับ กดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับ แจ้งเตือนไว้เลยนะครับพี่ๆเพราะเราจะมีพระเครื่องนะครับ มาแบ่งปันมาศึกษาพระเครื่องกันทุกๆวันนะครับ ถ้าวันไหนเราหยุดก็จะแจ้งทางโพสต์ชุมชนอย่างบอกอย่างเมื่อวานไปนะครับพี่ๆท่านใดนะครับ สนใจพระเครื่องของช่องเราให้แอดไลน์นะครับหรือเพิ่มไลน์เบอร์โทรของเราที่หน้าจอได้เลยครับ 0817941656 นะครับหรือจะโทรสอบถามได้นะพระเครื่องจัดส่งไปรษณีย์ฟรีนะครับพี่ๆมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ เพิ่มองค์ละ 20 บาท แต่ก็ขอให้ท่านที่มีเวลารับสายเจ้าหน้าที่ หรือมีเวลารับของนะครับพี่ๆเพราะว่าเขาแล้วไม่ตีของกลับนะครับ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง EP นะครับพี่ๆขอให้มารับชมเป็นกำลังใจฝากคอมเมนต์ทักทายกันนะครับพี่ๆเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ ห้ามพลาด EP นี้เลย มีของดีหายากหลายชิ้นมากๆนะครับผมองค์แรกของเราจะเป็นเหรียญหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองรุ่นแรกนี่ปี 2502 นะพี่ๆอันนี้จะเป็นบล็อกนิยมสุดเลยจะเป็นคิ้ว เป็นเหรียญคิ้วแตกหูขีดนะครับนี่หลังยันกลมแบบนี้จะนิยมสุดกระไหลทองแชมป์ๆอันนี้เจ้าของแกะออกจากทองนะพี่ๆโอ้โห ผมยังเสียดายทองเลยไม่ได้เช่ามาพร้อมทองนะครับพอดีเขาแกะขายร้านทองไปก่อนนี่สวยมากๆจมูกแดงนิดเดียวเลยนะครับอันนี้เขาจะมีหลายบล็อกนะมีหน้าหนุ่มหน้าแก่หน้าอะไรแต่อันนี้บล็อกหูขีดเนี่ยหน้าผากคิ้วแตกอย่างเงี้ยจะนิยมสุดของหลวงพ่อแพรรุ่นนี้เลยเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับนี่ท่านใดชอบก็ลองสอบถามกันมาครับแล้วอันนี้หายากมากๆนี่สวยปริ้งเลยพี่ๆดูง่ายชัดเจนนะครับผมอันนี้ถือว่าเป็นเหรียญ นิยมของหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองจังหวัดสิงห์บุรีเลยนะครับผมนี่กระไหลทองแห้งๆเต็มๆเลยนะพี่ๆนี่เก่าจริงนะพี่ๆนี่ท่านใดมีมุมมีทางก็ลองสอบถามกันเข้ามานะครับ แล้วก็ สมเด็จรุ่นแรกปี 994 นะครับนี่เป็นสมเด็จหล่อพิมพ์ลึก อันนี้ก็แกะทองมาทั้งหมดเลยวันนี้นะครับเจ้าของนะครับผมนี่2494ชนวนวัดสุทัศน์เกจิปลุกเสกแบบเยอะมากๆนะพี่ๆสมัยนั้นนะครับผมเนี่ยอันนี้ก็สภาพยังสวยเดิมๆนะครับนี่หน้าตาเด้งๆกันเลยนะครับนี่เหลืองอมเขียวโลหะแบบดูง่ายๆ แต่ก็สภาพก็ใช้มาบ้างนะครับผมไม่ใช่ว่าไม่ได้ใช้เลยนะครับผมเนี่ยท่านใดชอบก็ลองสอบถามกันมาครับ อันนี้ก็ราคาสูงนิดนึงนะครับ สำหรับท่านที่ชอบนะครับห้ามพลาดเลย อันนี้หลวงพ่อแพรรุ่นประสบการณ์นะครับ พิมพ์ลึกนะครับนี่เป็นสมเด็จหล่อโบราณรุ่นแรกนะครับ วัดพิกุลทองจังหวัดสิงห์บุรี อันนี้ก็สภาพเดิมๆดีนะครับผมท่านใดมีมุมมีทางกันก็ สอบถามกันเข้ามานะครับ ยินดีแบ่งปันนะครับผมอันนี้ก็ หลัก เป็นหมื่นอยู่นะครับพี่ๆลองถามกันเข้ามาได้นะครับผมและนี่รูปหล่อรุ่นแรกนี่08เนี่ยแกะท้องออกทั้งหมดเลยพี่เสียดายมากๆนี่อันนี้ก็สภาพสวยเลยนะครับนี่เป็นรูปหล่อปี08กระไหลทองพี่ๆอันนี้ราคาก็พันกว่าบาทนะครับท่านใดชอบก็ลองสอบถามกันเข้ามานะครับผมอันนี้ก็เดิมๆดีนะครับผมนี่ท่านใดมีมุมมีทางก็ยินดีแบ่งปันนะครับผม น่ารักเลยนะครับผม สภาพสวยเลยท่านใดมีมุมมีทางกันห้ามพลาดเลยนะรูปหล่อหลวงพ่อแพรถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าเก็บมากๆนะครับหล่อได้สวยงามดูมือไม้นี่นะครับพี่ๆนี่คมชัดมากๆเลยนะครับผม ท่านใดชอบก็ยินดีแบ่งปันนะครับแล้วก็รูปถ่ายหลวงพ่อจงเป็นบานเล็ก2หน้าพี่ๆนี่วันนี้นี่พี่ๆท่านใดชอบนะครับห้ามพลาดเลยมีมา1บานนะครับหลวงพ่อจงมีพี่ๆถามกันเข้ามาเยอะนะครับนี่เหลืองๆตามกาลเวลานิดๆฝุ่นๆมาแบบบ้านๆเลยนะครับผมเนี่ย ท่านใดหาอยู่ห้ามพลาดนะหลวงพ่อจงถือว่าเป็นรูปที่นิยมเลยและอันนี้นะครับจะเป็นรูปถ่าย พระครูส้มนะครับนี่รุ่นแรกวัดจำปีนะครับจังหวัดสุพรรณปี 2506 ในงานส่งน้ำนะครับครบรอบ 6 รอบนะครับพระครูส้มวัดจำปีอันนี้โอ้โหคลาสสิกมากๆเริ่มอยู่ในกรอบโบราณเลยสภาพสวยแชมป์เลยนะพี่ๆอันนี้ก็หลักร้อยแล้วกันนะครับนี่ท่านใดชอบสายสุพรรณห้ามพลาดเลยนะครับนี่สภาพสมบูรณ์จริงๆและเข้มขลังเลยนะพี่ๆโอ้โหวินเทจแบบโอ้โหคลาสสิกบ้านๆของจริงเลยนะครับผมและได้หลวงพ่ออีมาพี่ๆนี่อันนี้ก็หลักร้อยพี่ๆนี่อันนี้เอา500พอนี่จัดจ้านมากๆมีการรอยใช้รอยอะไรนะครับนี่อันนี้เขาก็เลื่อมทองเก่านะครับเจ้าของแกะหมดเลยพี่ๆเนี่ยบ้านเดียวกันทั้งหมดเลยนะครับผม ท่านใดชอบก็ลองสอบถามกันมาครับเอา500พอแล้วกันและนี่นะรูปหล่อ โบราณหลวงพ่อแป้นวัดกระทุ่มปีพี่ๆนี่หายากเลื่อมกรอบวินเทจนี่คลาสสิกมากๆนะครับเป็นรูปหล่อทองเหลืองนี่ท่านใดชอบมีมุมมีทางห้ามพลาดเลยอันนี้ก็เป็นเกจิดังของจังหวัดสิงห์บุรีอีกหนึ่งรูปนะน้ำทองเดิมๆเลยนะครับผม นี่กรอบเก่าจริงๆนะพี่ๆไม่ใช่แบบมาเลื่อมเก่าเลื่อมอะไรนะอันนี้ก็หลวงปู่นาคหลวงปู่นาคเอา500พอพี่ๆนี่เป็นรูปหล่อโบราณหลวงปู่นาคนะครับผม เป็นสมเด็จโตนะครับรูปหล่อโบราณสมเด็จโตหลวงปู่นาคสร้างพิมพ์เล็กนี่ขี้เบ้าขี้ฝุ่นคือแบบรมดำเดิมๆเลยนะครับผมราคาแบบโอ้โหเบาๆเลยนะวันนี้แบ่งปันจริงๆและอันนี้นะครับพี่ๆสวยแชมป์เลยนี่เป็นพระสยามเทวาธิราชหลวงปู่แหวนซองเดิมๆพี่ๆนี่ปี 2121 อันนี้เอาเหรียญละ 350 มีมา2เหรียญนี่พี่ๆซองเดิมบ้านนี้แบบเก็บเก่าของจริงพี่ๆนี่สวยกิ๊บทุกเหรียญเลยนะครับและอันนี้พระชัยหลังช้างหลังพ่อปลอหลวงพ่อฤาษีลิงดำปลุกเสกอันนี้ก็250ซองเดิมเลยนะครับผมแล้วก็พระแก้วเอาเหรียญละ200พอพี่ๆนี่ซองเดิมๆบ้านๆปี 25หลวงพ่อฤาษีลิงดำปลุกเสกมี3ฤดูครบชุดเลยนะครับผมนี่น่าเก็บมากๆนะครับ ท่านใดหาอยู่ห้ามพลาดเลยนะครับราคาโอ้โหราคาเบามากเลยพี่ไม่ต้องไปเดินหาซื้อเลยนะครับแล้วอันนี้ก็โอ้โหอันนี้พิธีใหญ่มากๆเลยนะครับเป็นพระเก้าทิศพิธีเสาห้านะครับผมณวัดดาวดึงส์ปี16นะครับลองอ่านพิธีพวกหลวงปู่โต๊ะพวกอะไรพวกเสกเกจิเยอะมากๆนะครับนี่อันนี้ท่านใดชอบก็ลองสอบถามกันมานะครับหลักร้อยแล้วกันนะครับผมเบาๆกันไปนะครับผมแล้วก็อันนี้มีพระบูชาหลวงกรมหลวงชุมพรห้ามพลาดเลยรอสักครู่นะครับอันนี้ก็โอ้โหอันนี้เป็นแถบนะพี่ๆนี่อันนี้เป็นพิทักษ์เสรีชนนะครับพวกทหารพวกอะไรนะพี่ๆนี่น่ารักมากๆเลยนะครับเอาแถบละ300พอพี่ๆแพ้แถบเดิมๆเลยอันนี้ก็เป็นเหมือนแบบเหรียญที่ระลึกนะครับผมสภาพสมบูรณ์นะครับผมและอันนี้หลวงพ่อเงินอาจารย์แจ๊ะ นี่พี่ๆหายากยาขัดเดิมๆเลยนะครับผมนี่ท่านใดรู้จักมีมุมมีทางนะครับเป็นหลวงพ่อเงินอาจารย์แจ๊ะยาขัดดีนะครับผมอันนี้เอาแค่700พอพี่ๆนี่ท่านใดชอบก็ปิดได้เลยนะราคาย่อมเยากันไปนะครับเบาๆกันไปและอันนี้เอาแค่250พอเป็นพระเนื้อตะกั่วเก่านี่มีหน้ามีตาสนิมแดงซื้อไปดูเนื้อได้เลยมีการลงทองเก่าด้วยพี่ๆนี่เนื้อบึกเลยนะครับผมเป็นพระพวกยุคเก่าๆนะครับนี่อันนี้ก็ราคาเบาๆนะครับ250พอเหรียญนี่เอาแค่300พอพี่ๆเหรียญหลวงพ่อคำตันปี13น่าจะเป็นเหรียญรุ่นแรกด้วยนะครับที่ระลึกสร้างโบสถ์วัดจันทร์ไซหลวงนะฮะเชียงใหม่เนี่ย300พอสวยๆนะครับสมเด็จเก่าเอา300พอไม่รู้ที่พี่ๆเก่ามากๆขี้ฝุ่นขี้หิ้งเดิมๆเลยนะครับแท้แน่นอนนี่เนื้อดีมากๆนะครับเดี๋ยวลงกล้องให้ดูราคาเบาๆอันนี้เราไม่รู้ที่นะก็เบาๆกันไปนะครับผมแล้วองค์ต่อไปหลวงพ่อเพี้ยนสมเด็จหลวงพ่อเพี้ยนเอา300พี่ๆนี่สมเด็จทองระฆังหลวงพ่อเพี้ยนหายากหลังรูปเหมือนนะเป็นยุคแรกๆเลยนะครับผมนี่ตลับเดิมๆเอา300พอแล้วกันนะครับองค์สุดท้ายของเรานะครับเป็นพระบูชากรมหลวงชุมพรอันนี้ก็หายากพี่ๆนี่ สูงอยู่นะพี่ๆสูงอยู่นะครับองค์ใหญ่อยู่นี่ท่านใดชอบนะครับเป็นพระบูชามีลายเซ็นมีลายปีนะครับพี่ๆเนี่ยปีน่าจะประมาณปี38นะครับผมนี่ถือว่ารุ่นนิยมอยู่นะนี่กรมหลวงชุมพรอุดมศักดิ์นะครับน่าเก็บมากๆเลยดูง่ายชัดเจนพี่ๆบ้านๆเลยนะครับผมท่านใดชอบก็ลองสอบถามกันเข้ามานะครับยินดีแบ่งปันนะครับผมนี่พระบูชาถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าเก็บเลยนะครับผมยังไงก็ฝากกันด้วยนะครับพี่ๆกดไลค์นะครับกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเราด้วยนะแล้วก็ ห้ามพลาดมารับชมนะครับฝากทักทายคอมเมนต์กันนะครับผมยังไงก็ต้องขอบคุณจริงๆนะครับพี่ๆที่สนับสนุนตลอดมาแล้วก็มารับชมมาให้กำลังใจกันนะครับก็พยายามหาพระเครื่องมาแบ่งปันกันทุกๆวันนะพี่ๆวันไหนกลับไม่ทันหรือเหนื่อยไม่ไหวก็ขอพักนะครับไม่ได้ลงทุกวันอย่างที่พูดไปนะครับแต่ก็จะแจ้งบอกล่วงหน้าแต่โดยรวมก็จะลงทุกๆวันนะครับผมยังไงขอจบ EP นี้เพียงเท่านี้นะครับพี่ๆสวัสดีครับขอบคุณครับ